สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ 안녕하세요 วันนี้เราก็จะมา roomtour โต๊ะกันนะคะ นี่คือบรรยากาศโต๊ะนะคะ นี่คือโปสเตอร์ไอคอนค่ะ อย่างแรกนะคะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าดินสอที่เราใช้เป็นประจำที่โรงเรียนนะคะ อันนี้ก็เป็น masking tape นะคะของเรา อันนี้เป็นแท่งไฟไอคอนค่ะ แล้วก็มีคำให้กำลังใจจากพี่ฮิวโก้นะคะ เป็นเกมเมอร์นะคะ เป็นนักแข่งเกม อาร์ โอ วี ค่ะ แล้วก็มีรูปสโลแกนไอคอนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็รูปพี่ยุนกับบาร์บี้นะคะ แล้วก็โปสการ์ดวันเกิดของพี่ยุนค่ะ ยุนไฮยองไอคอนนะคะ ส่วนตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นนะคะก็จะเป็นสติกเกอร์ค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นนาฬิกาจับเวลาค่ะ แล้วก็มีรูปพี่ฮิวโก้นะคะ แล้วก็มีกรรไกรนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีไฮไลท์นะคะที่เราใช้ อันนี้ก็จะเป็นพวกเมจิกที่เราใช้ค่ะ อันนี้จะเป็นโมเดลสไปเดอร์แมนนะคะ แผงอันนี้นะคะเราซื้อจากที่เอ่อที่ไหนนะ เราลืม เดี๋ยวเรานึกก่อน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะคะ ราคาประมาณ เจ็ดสิบ บาทนะคะ เราก็จะติดเข็มกลัด แล้วก็ติดรูปนะคะ มีรูปพี่มาร์คด้วยนี่ แล้วก็เป็นแก้วที่เก็บออมสินของเรานะคะ เราเอาไว้เก็บเงินค่ะ เป็นแก้วสไปเดอร์แมนนะคะ นี่เหล่าสไปเดอร์แมนนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นขุมทรัพย์พวกกระดาษโน้ตของเราค่ะ อันนี้จะเป็นโคมไฟของเรานะคะ เป็นของแรมตันค่ะ แล้วอันนี้จะเป็นลำโพงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ตั้งโทรศัพท์เราค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ส่วนโซนนี้นะคะจะเป็นของติ่งค่ะ ก็จะเป็นอัลบั้มไอคอนนะคะ กับหนังสือ อันนี้จะเป็นพวกหนังสือที่เราเรียนค่ะ นี่บรรยากาศก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะ คลิปอาจจะสั้นไปนิด อาจจะแบบว่าไม่ได้รีวิวอะไรมาก ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ หวังว่าจะชอบค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย